วัด
ดึงขึ้นซื่อๆเออ
และชุมชนวิถี
อันนี้อันเฮ็ดขายมันหน่อย
สวัสดีคร
ชีวิต
ได้บ่ค่ะ
ับช่องป๋าโก้
ควบคู่ตามหลักความ
ค้าหน่อยๆแบบบอก
ลำเพลิน Official
เป็นชาวพุทธ
เฮ็ดขายมันแบบเป็นจังซี่ไหม
ป๋าโก้สุริโยบ้านทานักสิโกไป
วันนี้ กระผมดีใจ
เอาอยู่ว่านี่ได้เลย
หน้าเงินสิใช้ก็บ่มีพี่
ที่ร่วมงานและพบปะ
แม่ตั้งแล้วมันอยู่
น้องครับ
พี่น้องประชาชน
เลยค่ะ
มาหาน้องฮักแพงรอบ
ชาวตำบลทุ่งแก่ ที่เคารพรักทุกท่าน
ดึกๆแน่รอบนี้ครับผมเดี๋ยวเอาไว้จะอัป
เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลา
คือว่าไปนั่ง
คลิปให้ดูครับ
อันนี้เดี๋ยวค่ะเนี่ย
กระผม ขอเปิดงานบุญประทายข้าวเปลือก
ครับผม เพิ่นกำลังสิแต่งตัวครับพี่น้องครับ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของบ้านโพนแพง
บ่ได้มาหาอีหลาตอนหัวค่ำ
อันนี้มันงับไว้ข้างแล้ว
และขอ
ครับ
ก็พับออกแล้วก็ดึงลง
ให้การ การจัดงาน
มาขอคลิป
เอา
ในครั้งนี้
ตอนสาม
ถ้า
ในวัน
ทุ่ม
จะเอาทาง
นี้
ครับพี่น้องครับ
ตั้งก็หมุนอย่างนี้ถ้าจะเอาทางนอนก็
เป็นไปด้วยความราบรื่น
เอาทางตั้ง
สนุกสนานทุกอย่างขอให้ท่านมีความสุขกับการจัดกิจกรรมในวันนี้
พี่ไอก็ว่าพี่ไอบอกมาค่ะ
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผม
ตัวรู้ตลอด
ในฐานะประธานในพิธีเปิดงาน ขอเปิดบุญประทายข้าวเปลือก
นี่หนูสิตั้งชื่อว่า
ของชาวบ้านพลแพงหมู่
พี่ไอโกหก
สิบสาม ณ วันนี้ขอบคุณครับ
โอ้ยพี่แบงค์คนน่ะบอกโกหกแท้ๆว่าแต่เห้า
ยี่หลีค่ะพี่
ครับต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับที่ได้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้
มันอยู่ใกล้บ้านไงก็เริ่มมาไหว้พระธาตุพนมก็ค่อยกลับ
ลำดับต่อไป
แต่ว่ามืออื่นกลับบ่ค่ะ
เพราะถ้าหลักกลับ
เอ้
กลับสิบสี่
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ
อืมกลับสิบสี่พะนะ
อุ้ยสิบสี่หนูอยู่บ้าน
ท่านผู้นำท้องที่โดยท่าน
บอก
หนูเล่นอยู่บ้านน่ะ
กำนันมณีรัตน์ท่อธานีได้พูดจาพบปะ
เฮ็ดจังไดเนาะป่าสิบสี่ว่ามีพี่ไอกับพี่แบงค์
พี่แบงค์อยู่อยู
พี่น้อง
อ๋อพี่แบงค์อ่ยู่แต่ไม่มีพี่ไอเฮ็ดจังไดเนาะ
น้อย ขอเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ใช้อะไรเลย ให้มันสาเหรอ
เมื่อคืนขึ้นแซ่ระบ่ลูกชุดใหม่ใส่ระบ่ชุดใหม่เมื่อคืนนี่
ค่ะ หนูใส่ในกระเป๋าด้วย
ใส่แล้วค่ะวันนี้ก็ใส่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
อีกวันนี้วันนี้ร้องคนเดียวเหรอ
ชุดลำเพื่อนเพิ่นพี่น้อง
วันนี้ร้องคนเดียว ร้องสามเพลง
ใส่สูทใหญ่ขึ้น
มันอะไรลูกมันไวไฟตัวนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ใส่ซูมใหญ่ขึ้นเลยใส่ห่าง
มันใส่ซิมเหรอ
แต่ว่าว่าจะบอกว่า
ใส่ซิมอะไร
เขาจะเปลี่ยนสูตรกันทันอีกบ่ละมื้อนี้
ก็ใส่ซูมใหญ่แล้วก็เอาโบปิด
พี่ไอคะมือคืนนี่นะ
มันจะมีลำเพลิน
พ่อหน่อยจนว่าได้อันใส่รองเท้าให้หนูไหม
ฮะ
พ่อหน่อยจนว่าได้ใส่รองเท้าให้หนูอุ้ยหนูละเก่งใจที่ดีแล้วก็ก้มใส่แล้วยานบ่ทัน สวัสดีค่ะ
กับเพิ่นใส่คัชชูบ่อยู่ตีนคันใส่คัชชูอยู่ตีนมันเสียง่าย พอถอดรองเท้าจะเราแล้วซุบคัชชูลงไปเลย
สิได้เร็วขึ้นนี่
แม่ แต่ว่ามันจะลำบากเพราะไม่เคยใส่เลย
แม่น
แล้วก็ใส่ถุงน่องมันจะลืม
มื้อนี้มื้อนี้เรียนสคริปต์เก่าติ บ่
เกาตั้งแต่
เอากับ
สีซอ
กับที่ แต่แรกเลยบอกลงมาเพื่อจีซอ
ซีซอผาไหมสาวลำเพลินค่ะ
มื้อนี้ไปหัดลำอยู่บ่ลูก
บ่บ่บ่ได้อั่นโชว์อันนั้นแล้วแม่นบ่
นี่ล่ะ มื้อนี้ได้ไปหัดลำบ่
ก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดไงก็
ไปแล้วค่ะ
อ๋อไปหาแล้ว
ใส่ชุดเดียว
สวัสดีค่ะ
แล้วไปฮะสิริม่วน
ไปแล้วค่ะ
เออไปให้พี่อ้ายเฮ็ดท่าเลย เดี๋ยวบ่ทัน
พี่ไอ้มอนใส่
ฮะ ก็ที่เดิมเดี๋ยวเอาเอา
อันนี้ไหม
เดี๋ยวพอแล้วก็นั่งตั้งอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิมาถ่ายพ่อซะบ่
อ่ะแม่ แม่เห็นว่าผมได้บ่นี่
นี่แม่ครัวเฮ็ดอยู่เนี่ยได้กลมซ้ำไหนกับกลมซ้ำนั่นหรอวะ
ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก
สวัสดีครับน้องฮักแพงสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าลูกสาว สวัสดีค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณท่านกำนันมณีรัตน์พ่อธานีกำนันหญิง
พยาบาลปีติ
เจ้ามีเมฆไหน
คนแรกของตำบลทุ่งแก ลำดับต่อไป
ครับลูกอะไรอะไรลูก
นะครับขอเรียนเชิญท่านสจวัฒนาไกรราชกำนันสจเขตหนึ่งของอำเภอนาแกได้พูดจาพบปะ
ก็ดึงขึ้นมาสูงสูง ก็นั่งตรงนี้ไง
เอาไง
กับพี่น้องสักเล็กน้อยขอเรียนเชิญครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขับแป๊บหนึ่ง
เฮ็ดผมก่อนพี่น้องครับ
วาย
ทำผม ตอนพ่อทักไปกำลังไปทำบุญสมอนี่ไง
หนูบ่ค่ะ อันพ่อทักมาฟังได้ไดบ่แม่นบ่ค่ะ
พักอยู่ตรงไหน
โอ้มา มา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 ดูเต็นท์แล้วไม่มีเห็นใครอยู่
หนูอยู่เต้นแม่แม่ติ๋มค่ะ
โอ้อยู่เต็นท์แม่ติ๋ม
แม่ หนูไปนั่งไล่อยู่หั่น
พักกัน พักกันนอนอยู่รีสอร์ท
บ่ บ่วังแรกๆนี่วัง
ใกล้กับอันพระธาตุหกกิโลค่ะ รีสอร์ทที่อย่างว่าคือหน่อย
บ่ฮู้นึกว่าบ่
ฝั่งแดง
ฝั่งแดงนะคะฝั่งแดง
นึกว่าบ่ได้นอน
หลังแดงอยู่ปั๊มบ่แม่นบ่
นึกว่านอน นึกว่ามาอยู่หน้างานแล้วก็เลยบอก
เรียนอยู่ปั๊ม
ปั๊ม
อยู่ปั๊มดิ
เออปั๊มปั๊มปั๊มปอตอทอ
กับ
เอาแม่นจะบอกค่ะ
กับพี่แบงก์ก็เลยบ่เลยบ่ได้โทรหา
เออ
เอาหนูระบบหูเดี๋ยวไปอยู่ปั๊ม
โอ้ยเส้นทางนี่พ่อพาเขามาเที่ยวแตกหมดแล้ว <laughs> กำลังแต่ง กำลังแต่งพี่น้อง บ่จักสิไลฟ์สดบ่จักสิแต่งหน้าแต่งตา เอ้า
อันนั้น
จัดไปลูก
ว่าเที่ยน่ะถ้าพ่อมาเห็นอยู่เต้นบ่เห็น
บ่
อยู่หันเลยเด้อค่ะ
แม่นบ่
แม่ พ่อย่างหาเต้นแม่ติ๋มเอา
บ่เอาพี่น้องครับถ่าย
หนูรอคิวเดียววันนี้ สู้ๆนะคะเมื่อคืนนี้หนูได้จักหัวใจ ลงมาแม่ว่าแบตเบิดพะนะ
พี่ให้ถือว่าใจบอก
หนูเลยบ่ได้แคปบอก
พี่เนี่ยครับเป็นผู้ไล่เข้ารับปุ๊บโหลดเพราะพี่แบงค์เงื่อนเมื่อเช้านี่ไล่ไปเลยไล่ก่อนอย่าเพิ่งลงคนดูเยอะสักพักห้องห่วงว่ามันเอาแบตเปิด
แบดเบิร์ด
ครับต้องขอขอบคุณท่านสจวัฒนาไกรราช ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทปรีดาสุขารองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามจากสภ.นาแกได้มา
หนาวมาอีกอากาศก็ได้โอ้ยมื้อนี้ครึ้มไคอยู่
พูดจา ใช้ในการ
พออยู่ได้บ่ร้อน
สำหรับครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
พี่ค่ะหนูหนาวมาก
ลองดีๆ น่าอายเจ้าแล่นเต้นลงมาก็ดีว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ได้แล้วบ่กลอนลำโลก
ค่ะ
กลอนลำได้ยัง
ก่อนอะไรค่ะ
นั่นแหละที่ว่าจะโชว์น่ะโชว์ใหม่น่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้โชว์ค่ะ
อืม
วันไหน
กลุ่มปิดใช่ไหม
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ไหม
คุณไปฝึกนะครับฝึกกับแม่ติ๋ม กับพ่ออาทิตย์ครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ
เพิ่นไลฟ์สดอยู่พี่น้องครับผม รบกวนลูก จักคลิปหนึ่งเนาะพอให้พี่น้องได้เบิ่ง เอฟ ซี ป๋าโก้ครับ ให้หายคิดฮอดคิดถึง
น้องก็นั่งหัน
ครับแป๊บหนึ่งนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ลูก
นั่งหันหา
โลกเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนลูกลา เอฟ ซี ก่อน ฝากก่อน
ค่ะ ฝากช่องพ่อโก้ในด้วยค่ะ
ถ่ายน้องฮักแพ
ก็ไปสิ
งครับผมเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับอีหลาดิ
เดี๋ยวจะเปล่า
แต่งตัวแล้วครับครับสวัสดีครับ พ่อ
ครับต้องขอขอบคุณทาง